โอเค สวัสดีครับ Touring Biker ชาวไทยทุกท่านนะครับ วันนี้ Touring Edition TV Show ขอส่งผลงานล่าสุด ใหม่ๆ กริบกริบไปอีกหนึ่งลำคิววันนี้นะครับเป็นคิวของเจ้า X-ADV 750 เรียกว่าสีแดงแรงฤทธิ์คันใหม่ป้ายแดงเลยทีเดียว เงากริบเลย แน่นอนครับ ตัวนี้ก็ถือเป็นโฉมปีปัจจุบันนะครับโฉมปี 2024 สีเนี่ยเขาจะเป็นสีดำเงาสีดำแดงนะครับ แล้วก็เป็นสีเงาทั้งคัน มีตัดลายกราฟิก X-ADV นิดหน่อย แล้วก็ด้านหน้าก็จะมีลายกราฟิกประมาณนี้ นี่เลยครับ แน่นอนว่าเมื่อออกมาแล้วเนี่ยสิ่งที่จำเป็นที่ต้องติดตั้งเพื่อป้องกันเรื่องของ ชุดสีอุปกรณ์ป้องกันโดยสำคัญเลยก็คือ Crash Bar Crash Bar คันนี้นะครับ ลูกค้าเลือกใช้เป็นงานของ SRC นี่เลย ตัว SRC ก็จะมีเป็น Full Body นะครับ ชุด Full Body เป็น Upper และ Lower ที่อยู่ด้วยกัน อย่างที่ย้ำนะครับว่าจะแตกต่างกับของ GSADV ตรงที่ GSADV เนี่ย Upper กับ Lower นี่แยกกัน สามารถที่จะ ถอดเข้าถอดออกได้ แต่ในส่วนของ SRC จะเป็นชิ้นเดียวกันมาเลย นี่ครับ เชื่อมมาจากโรงงาน แบบนี้เลย สำหรับใครที่คิดว่าจะติดตั้งเฉพาะ lower ก่อน แล้วอนาคตจะมาเติม upper เนี่ยไม่ได้นะ ต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งไปเลย crash bar นี้ก็นะครับ ก็จะให้ตัวประกับการสไลด์มาข้างละ 1 จุด นี่ฮะ ข้างละ 1 จุด ติดตั้งแล้วก็จะออกมาดูเรียบหรู ดูมาตรฐาน แบบนี้เลย โอเค เมื่อมี crash bar แล้วนะครับลูกค้าเลือกสั่งไฟ จัดติดตั้งชุดไฟอีกสัก1เซตนะครับ ชุดไฟชุดนี้เป็นงานของRoad Guide นะครับ เป็นตัวท็อป รุ่นนี้รหัสของเขาก็คือ KD70 จริงๆแล้วเนี่ย Road Guide เขาจะมีท็อปกว่านี้อีกนะ แต่เราไม่ได้เอาเข้ามานะครับถือว่า KD70 นี่เพียงพอแล้ว KD70 ถ้าเปิด full function ของเขาจริงๆเนี่ยจะคือ กำลังไฟก็จะเป็น 150 วัตต์นะครับ แต่ถ้าเรียกว่าเปิดแสงเหลืองอย่างเดียวแสงขาวอย่างเดียวนะครับ ก็จะกินไฟตั้งแต่ระดับ 50 วัตต์6 50 วัตต์ 70 วัตต์ แล้วก็ 100 วัตต์ จนไปถึง 150 วัตต์ นี่กำลังไฟจะแตกต่างกันไป ติดตั้งอยู่บน clamp นะครับ เป็นอลูมิเนียม CNC ยึดกับตัว Crash Bar ของ SRC โดยตรงแบบนี้เลย ตำแหน่งที่เราติดตั้งเนี่ย เราติดตั้งเป็นลักษณะการห้อยลงนะครับ ห้อยลงลักษณะนี้เนี่ยจะทำให้ ดูเต็ม แล้วก็ จะเข้ารูปกับ shape ของตัว SRC แล้วก็ตัวชุดสีของเขาเลย ในขณะที่ถ้าล้มแปะเนี่ยนะครับ ตัวไฟจะไม่ลงนะครับ จะมีตัว crash bar ซึ่งเป็นตัว ชุด กาดไฟที่เป็นตัวการสไลด์ตัวนี้ป้องกันไว้นั่นเอง นี่เลย body เป็น housing เนี่ยจะเป็นอลูมิเนียม CNC นะครับ อบสีระบบ hard coating ป้องกันรอยขีดข่วนได้เป็นอย่างดี นะครับ แล้วก็ตัวเลนส์เนี่ยทำจากวัสดุพิเศษนะครับ เป็นกระจกแบบพิเศษ เรียกว่ากันรอยกระแทกและกันรอยขีดข่วนได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวน็อตที่ให้มาทุกตัวเนี่ย Road Glide ให้เป็นน็อตสเตนเลสมาทั้งหมด ติดตั้งง่ายนะครับ ติดตั้งได้ทั้งตัวแขวน ติดตั้งแบบการตั้งโดยที่ยึดกับตัวด้านล่างแบบนี้ แล้วก็จะยึดกับแบบฝั่งขวาหรือยังยึดแบบฝั่งซ้ายก็ได้ สวิตช์ที่ทาง Road Glide ให้มาจะเป็น Smart Wireless Switch นะครับ เป็นสวิตช์แบบไร้สาย ทรงสี่เหลี่ยมอลูมิเนียม CNC แบบนี้เลย นะครับ ที่ตัวสวิตช์เขาก็จะมี 2 ปุ่มนะครับ กดปุ่ม 2 ปุ่มคือปุ่ม flash นะครับ แล้วก็ปุ่มแบบเปิดไฟแบบนี้ นี่ฮะสองปุ่มแบบนี้เลย แน่นอนว่าเป็น Smart Wireless Switch ก็คือไม่จำเป็นต้องที่จะต้องมีสงสายอะไรเดินนะครับ แต่ว่าเขาจะมีพื้นที่ที่สามารถที่จะถอดออกมาแล้วชาร์จ ใช้ชาร์จไฟให้เข้ากับตัวสวิตช์ของเขาได้ ตัวนี้ไม่ได้ใช้ถ่านนะครับ ใช้การชาร์จไฟ แต่นานเลยล่ะครับกว่าที่แบตจะหมดแล้วจะชาร์จไฟ สำหรับตัวสวิตช์ ชุดไฟนะครับ ชุดของ Road Glide ตัวนี้เนี่ย อย่างที่เคยย้ำกันไปว่าข้อดีของเขาอย่างหนึ่งก็คือว่าถ้ากรณีที่ เรียกว่าเรา นะครับขับขี่อยู่นะครับ แล้วเราต้องการที่จะพาร์ทไฟ step โดยที่เราไม่ได้ต้องการที่จะเปิดไฟสปอตไลท์นะ สามารถที่จะ กดพาร์ทไฟได้พาร์ทไฟได้เลยก็แบบนี้ครับ นะฮะกดปุ่ม นะครับ แล้วไฟ step จะทำงานเลย โดยที่เราไม่ต้องเปิดสปอตไลท์ อันนี้ถือเป็นจุดข้อเด่นของเขาเลยนะครับ แล้วก็โหมดวนได้นะครับ วน step ไฟได้ แบบนี้เลย แล้วก็กดปิดได้เลย โดยตรง โดยที่เราไม่ต้องเปิดสปอตไลท์เลยนะครับ แม้แต่คู่นี้ข้างเดียวนะครับ กรณีที่เราต้องการเปิดไฟนะครับ ก็กดที่รูปไฟนะครับ3 step ด้วยกัน step แรกที่เปิดมาก็จะเป็นแสงขาวเหลืองนะครับ เป็นแสง standby ของเขาขาวเหลือง นะครับ กดโหมดไฟ รูปไฟนี่กดวนอีกทีนึง นะครับ เราจะได้แสงขาวสูง นะครับ ในแสงขาวสูงเนี่ยนะครับ เราสามารถที่จะให้เป็นสูงกว้างได้ด้วยแบบนี้ นี่ครับ กลับมาที่โหมดแสงขาวเหลืองนะครับ กดค้างผมกดค้างปุ่มนี้นะดูพี่มอสดู ผมกดค้างปุ่มนี้ กดค้างเลย ปั๊บ นี่ฮะเราจะได้ แสงเหลืองแบบนี้นี่ครับ แสงเหลืองตัวนี้เป็นแสงเหลืองที่ช่วยให้เราขับขี่ตอนที่เราต้องการขับขี่ลุยฝนนะครับ สายฝนเพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถเห็นเส้นแบ่งถนนได้นั่นเองหลายคนคงมีคำถามว่าถ้า เจ้ารถไกด์ KD70 เนี่ยไปวิ่งใช้งานจริงๆในที่มืดๆแล้วก็ถนนจริงๆเนี่ยแสงของเขาจะออกมาประมาณไหนอ่ะเดี๋ยวเราไปชมกันครับ โอเคเราดูแสงกันไม่เรียบร้อยแล้วนะครับว่าถ้าใช้งานจริงในถนนจริงๆแล้วก็ที่มืดๆจริงๆเนี่ยแสงเขาจะออกมาประมาณไหนนั่นเองนะครับผม เรียกว่าตอบโจทย์การเดินทางตอบโจทย์การใช้งานเลยทีเดียวปิดไฟครับปึ๊บ ครับเครื่องยนต์ครับแน่นอนว่า การติดตั้งชุดไฟสปอตไลท์นะครับของ Touring Edition ของเราเนี่ยเราแนะนำมากๆว่าจำเป็นที่ต้องมีกล่องฟิวส์ครับกล่องฟิวส์ครับตัวนี้เนี่ยหลักๆเลยคือเอาไว้ช่วยแบ่งเบาภาระของตัวอุปกรณ์ตัวแบตเตอรี่นะครับเราไม่ต้องเอาอุปกรณ์ขั้วบวกขั้วลบของอุปกรณ์ทั้งหมดเนี่ย ไปวางไว้ที่ขั้วแบตเตอรี่อีกต่อไปแล้วนะครับเราจะมีแค่ขั้วบวกขั้วลบของตัวฟิวส์ฮับตัวนี้นะครับที่จะไปวางที่ขั้วแบตเตอรี่ของรถนะครับแล้วก็ทีนี้เรามีอุปกรณ์เสริมอะไรก็แล้วแต่ทุกอย่างนะครับมันสามารถที่จะวางได้ถึง6อุปกรณ์ด้วยกันสามารถที่จะมาวางไว้ที่ของฟิวส์ฮับตัวนี้ได้เลยนะครับดูแลก็ง่ายครับแค่เปิดฝาออกมาแล้วก็ดูว่าฟิวส์อุปกรณ์ตัวไหนที่ขาดหรือมีการอะไรมีข้อผิดพลาดหรือข้อผิดปกตินั่นเองนะครับสามารถที่จะตรวจสอบเบื้องต้นก่อนได้เลยก่อนที่จะโทรกลับมาที่ร้านของเราด้วยซ้ำไป ถือเป็นของจำเป็นนะครับถ้าเราคิดที่จะติดตั้งอุปกรณ์ไฟเสริม สนนราคาเซตนี้นะครับทั้งชุดก็จะเป็นชุดอุปกรณ์ที่เราพูดไปเมื่อสักครู่นี้นะครับเดี๋ยวเราจะ list รายการไว้ให้ใต้โพสต์ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมเลยแล้วก็จะรวมทำเป็นเซตให้ด้วยนะครับขอบคุณลูกค้าที่อุดหนุนสินค้าของเราขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมครับเดี๋ยวมีอะไรเราอัปเดตกันทีวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ